สวัสดีครับ ผมเทวกิจวรศิริ ตำแหน่งพัฒนาการอำเภอแม่ละมาดจังหวัดตาก นะครับ ก็อยากจะถือโอกาสมา แชร์แนวทาง การเป็นข้าราชการกรมการพัฒนาชุมชน ที่เข้าสู่ตำแหน่งชำนาญการพิเศษ ในวัย สามสิบห้า ปี หรืออายุราชการ ประมาณ สิบ ปี สามารถทำได้จริงไหม คำตอบก็คือทำได้จริงนะครับ เพราะว่าผมก็เพิ่งได้รับการแต่งตั้งจากกรมการ พัฒนาชุมชนให้ดำรงตำแหน่งนี้นะครับ จากการสอบ ระดับชำนาญการพิเศษเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ก็อยากจะทำคลิปนี้นะครับ เพื่อเป็นการ แชร์แนวทางนะครับ แล้วก็อยากจะให้เป็นข้อมูลนะครับสำหรับที่สำหรับผู้ที่จะเข้าสอบในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้นะครับ เพราะว่าบัญชีของผมนะขึ้นบัญชีไว้ หนึ่ง ปี ฉะนั้นก็จะหมดในช่วงเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หลังจากนั้นก็น่าจะมีการสอบนะครับ ตอนนี้เนี่ยกรมการพัฒนาชุมชนของเราก็มีการเพิ่มอัตรากำลังขยายกรอบอัตรากำลังนะครับ โดยได้รับความเมตตาจากท่านผู้บริหารนะครับ ไม่ว่าจะเป็นท่านปลัดกระทรวงนะครับ หรือท่านอธิบดี และก็ ผู้บริหารส่วนกลางนะครับ ที่ได้เปิดกรอบขยายกรอบของระดับชำนาญการพิเศษเนี่ยมากขึ้นกว่าเดิมเยอะมาก ตอนนี้พัฒนาการอำเภอทุกอำเภอนะครับ ทั่วประเทศไทย แปดร้อย กว่าตำแหน่งเนี่ยเป็น เค สาม หมดแล้ว แล้วก็ได้มีขยายในส่วนของนักวิชาการ ระดับชำนาญการพิเศษนะครับ เรียกสั้นๆว่า เค สาม เนี่ยในส่วนของกลุ่มงานส่งเสริม กลุ่มงานสารสนเทศ และ กำลังจะเปิดในส่วนของกลุ่มงาน ประสาน ในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับ ก็ถือว่ากรมเราเนี่ยขยายกรอบ แล้วก็มีพื้นที่ ของ เค สาม นะมากขึ้นกว่าเดิม เยอะมาก รวมถึงอนาคตอาจจะ ลงมาถึงตำแหน่งพัฒนากรชำนาญการพิเศษ ซึ่งตอนนี้กรมก็พยายามต่อสู้อยู่ นะครับ เพื่อจะได้ อัตรากำลังตรงนี้ ก็จะถือโอกาสนะครับ นำเรียนทุกท่าน แล้วก็จะ อาจจะเป็นแนวทางว่าฮะมีการเตรียมตัวอย่างไร เพื่อจะให้ตัวเองมีความพร้อมที่สุด สำหรับการเข้าสอบในครั้งต่อไป การสอบของ กรมการพัฒนาชุมชนในการจะเข้าสู่ตำแหน่งชำนาญการพิเศษเนี่ย ถ้าไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ ก็ผมก็ยังเชื่อว่าน่าจะใช้ การสอบ ลักษณะนี้ต่อในครั้งหน้า ก็จะมี คะแนนทั้งหมด สามร้อย คะแนน คะแนนเต็ม สามร้อย คะแนน แบ่งออกเป็นสามหมวด หมวดละหนึ่งร้อยคะแนนนะครับ หมวดแรกคือในส่วนของข้อมูลบุคคล ก็จะมีเรื่องของประวัติการทำงานนะครับ องค์ประกอบต่างๆอีกประมาณเก้าลักษณะ ตรงนี้รวมกันหนึ่งร้อยคะแนน คะแนนจะเป็นวิทยาศาสตร์หมดนะครับ เขาจะมีกำหนดไปเลยว่า เก้าด้านเนี่ย ด้านนี้ห้าคะแนน ด้านนี้สิบคะแนน ด้านนี้ยี่สิบคะแนน อันไหนให้ อันไหนที่เราควรจะให้ความสำคัญหรือต้องเก็บให้หมด ตรงนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันทีละตัวนะครับ ในส่วนที่สองเนี่ยจะเป็นในส่วนของการสอบ ซึ่งจะมีเป็นการสอบข้อเขียน หกสิบ คะแนน และการสอบสัมภาษณ์อีก สี่สิบ คะแนน ตรงนี้แหละจะวัดที่การอ่านหนังสือ การทำข้อสอบภายใน สาม ชั่วโมง สี่ ข้อ แล้วก็การไปสอบสัมภาษณ์ประมาณ ห้าถึงเจ็ด นาทีเพื่อแสดงวิสัยทัศน์นะครับ แสดงบุคลิกภาพ แก่ท่านคณะกรรมการได้ได้ดูตัวเรานะครับ ในส่วนสุดท้ายเป็นเรื่องของผลงานนะครับ ผลงานและข้อเสนออีกหนึ่งร้อยคะแนน ตรงนี้เนี่ยเป็นการเขียนผลงานเด่นที่เราทำมานะครับ เรื่องที่เราคิดว่าเด่นที่สุดตลอดการทำงานที่ผ่านมาย้อนหลังไม่เกิน สามถึงห้า ปีเนี่ยประมาณนี้นะครับ หกสิบ คะแนนและเป็นข้อเสนอที่กรมมองว่าจะนำไปใช้ได้เนี่ยอีก สี่สิบ คะแนนก็รวมเป็นหนึ่งร้อย ส่วนตัวเนี่ยผมได้ขอดูคะแนนด้วย ผมมองว่าทั้งสามส่วนมีความสำคัญเท่ากัน ท่านจะทุ่มเทให้กับการอ่านหนังสือแรมปีอย่างเดียวไม่ได้ เพราะมันมีคะแนนแค่ หกสิบ คะแนนจาก สามร้อย นะครับ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าท่านจะมาอ่านภายในหนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์ก็ไม่ได้ เพราะว่า หกสิบ คะแนนนี้เนี่ย ถ้าท่านอยากจะสอบติดนะครับ ผมก็มองว่าน่าจะต้องได้คะแนนที่ค่อนข้างก็สูงอยู่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับ รวมถึงในส่วน ร้อยคะแนนแรกที่เป็นข้อมูลของบุคคลเก้าลักษณะเนี่ย ท่านต้องเก็บสะสมนะ เก็บสะสม แล้วก็ในส่วนที่สามก็เป็นผลงานเด่นที่ท่านก็ต้องต้องรู้แล้วว่าตัวเองมีผลงานเด่นอะไร แล้วก็เขียนข้อข้อเสนอแบบไหน ซึ่งเดี๋ยวผมจะจะให้แนวทางนะครับ ที่เป็นประสบการณ์ส่วนตัวนะครับ จะได้ทุกคนจะได้ลองไปปฏิบัติดูนะครับ ส่วนหนึ่งเนี่ยข้อมูลบุคคลเนี่ยแบ่งออกเป็นเก้าลักษณะนะครับ หนึ่งเลยคือเรื่องของอ่าประวัตินะครับ ถ้าท่านได้ถูกจังหวัดแต่งตั้งไปเป็นรักษาการในส่วนของพนักงานอำเภอที่ไหนอย่างไรเนี่ย ตรงนี้ก็จะมีคะแนนพิเศษเพิ่มขึ้นครับ แล้วก็ในส่วนของการศึกษาตรงนี้เนี่ยปริญญาตรี ปริญญาโท ปริญญาเอกจะมีคะแนนต่างกัน ซึ่งซึ่งคนส่วนใหญ่ของกรมเราจะจบปริญญาตรีและโท ฉะนั้นตรงนี้ห่างกันหนึ่งคะแนนครับ ตรีสามคะแนนโทสี่คะแนนเอกห้าคะแนน ถ้าใครมีโอกาสหรือมีเวลานะครับ มีมีต้นทุนเนี่ยตรงนี้อยากให้ทุกท่านไปเรียนปริญญาโท เพราะว่าคะแนนตรงนี้ก็จะได้มากกว่าการจบปริญญาตรี และถ้าเป็นเด็กๆน้องใหม่ๆที่เข้ามาเนี่ย การที่ท่านเป็นปฏิบัติการนะครับแล้วจะเข้าสู่ชำนาญการเนี่ยถ้ามีปริญญาโทจะลดระยะเวลา จากหกปีเหลือสี่ปี จากนั้นท่านจะมี สิทธิ์สอบก่อนเพื่อนถึงสองปีนะครับตัดคู่แข่งได้เยอะมาก แต่รุ่นเนี่ยตัดไปได้เยอะมากเลย สี่สิบห้าสิบ คนได้นะครับถ้ามีมีกำลังนะฮะอยากให้น้องๆ ไปเรียนปริญญาโทหรือว่าถ้าพี่ๆคนไหนเห็นว่ายังคุ้มที่จะเรียนก็ก็อยากให้เรียนนะครับ ต่อไปนะครับก็เป็นการ การฝึกอบรมประวัติการฝึกอบรม ในส่วนที่จังหวัดท่านน่ะเชิญท่านไปอบรม ในระดับกรมต่างๆเนี่ยนะครับตรงนี้ก็จะได้เกียรติบัตรมา แล้วก็จะได้จำนวน ชั่วโมงในการเข้าอบรมมา เป็นคะแนนสะสมได้ต้องเก็บไว้นะครับพวกเกียรติบัตรต่างๆหรือถ้าไม่เคยถูกถูกส่งไปอบรมที่ไหนเลยขอให้เข้าไปเรียน e-learning ซึ่งจะมีของ e-learning ของกรมเราแล้วก็ e-learning ของกพตรงเนี้ย ใน ในแบบเนี่ยเขาจะบอกไว้ว่า อบรมกี่ชั่วโมงจะได้กี่คะแนนตรงนี้เราสามารถเก็บคะแนนให้เต็มได้เลยโดย ตัวของเราเองนะครับตรงนี้อาจจะ ห้าคะแนนไม่ได้เยอะมากแต่ก็อยากให้เราเก็บให้หมดนะครับต่อไปก็เป็น ระยะเวลาการทำงานตรงนี้เนี่ยยี่สิบคะแนน ซึ่ง ส่วนตัวผมเนี่ยอายุราชการประมาณ ไม่ถึงสิบปีตอนที่สอบ ก็ถือว่าเสียเปรียบรุ่นพี่ที่ รับราชการมายี่สิบปีสิบห้าปีบางท่านยี่สิบห้าปีด้วยซ้ำตรงนี้เป็นคะแนนมันเป็นวิทยาศาสตร์อยู่แล้ว ผู้ที่ทำงานมาก่อนเราก็ถือว่าต้องมีประสบการณ์มากก็จะได้คะแนนตรงนี้มากนะครับเป็นเรื่องของอาวุโส แต่ส่วนตัวผมก็สิบปีเนี่ยก็สามารถ อสอบได้แสดงว่าเราก็ อาจจะไปแซงในส่วนของคะแนนส่วนอื่นได้นะครับตรงนี้ก็ไม่เป็นไรมันปล่อยให้เป็นเรื่องของระยะเวลานะครับเราไปแก้ไขอะไรไม่ได้นะครับ ต่อไปครับที่อยากให้ทุกคนตั้งใจเลยคือเป็นส่วนของผลการปฏิบัติราชการ คือผลการประเมินสี่รอบ ล่าสุด ก็คือสองปี หลังจากก่อนที่ท่านก่อนที่จะมีการเปิดสอบอะตรงนี้สี่สิบคะแนน มันหมายความว่าเขากรมให้คะแนนตรงนี้มาก นะครับเพราะว่ามันพิสูจน์ถึงความตั้งใจฉะนั้นเราก็ควรตั้งใจทำงานตลอดทุกปีเพราะเราไม่รู้ว่าเราจะเปิดเขาจะเปิดสอบตอนไหนแล้วมันจะย้อนสี่รอบเนี่ยเป็นระยะเวลาตรงไหน นะครับก็ถ้าเราสามารถ ตั้งใจทำผลงานนะครับได้รับการประเมินจากหัวหน้า งานของเราในระดับสูงตลอดเนี่ยก็จะได้คะแนนตรงนี้ มากนะครับสี่สิบคะแนนซึ่งส่วนตัวแล้วเนี่ยผมก่อนที่จะมาเป็นพนักงานอำเภอได้มีโอกาสเป็นนักวิชาการบนจังหวัดซึ่งก็จะมีโอกาสได้ทำผลงานนะครับที่มันเป็นได้รับรางวัลเป็นรูปธรรมในระดับกรมมาบ้าง ก็เชื่อว่าตรงนี้เนี่ยผู้บังคับบัญชาก็ก็เห็นนะครับแล้วก็เมตตาให้คะแนนตรงนี้มาน่าจะสูงพอสมควรนะครับ ในส่วนต่อไปคือเรื่องของวินัยก็ไม่น่ามีปัญหาครับเราก็รักษาวินัยของการเป็นข้าราชการที่ดีครับแล้วก็การประเมินจากท่านผู้บังคับบัญชาก็ได้เต็มอยู่แล้วอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของรางวัลส่วนตัวตรงนี้เนี่ยผมอยากให้ทุกคน ลองเก็บคะแนนตรงนี้ก็คือการการเข้าประกวด ถ้าเป็นพัฒนากรก็จะเป็นเข้าประกวดเป็นพัฒนากรขวัญใจชุมชนนะครับ ถ้าระดับจังหวัดจะมีสามคะแนนจะได้สามคะแนน แต่ถ้าท่านได้ระดับกรมเลยเนี่ยก็จะได้ห้าคะแนน ห้าคะแนนนี้จะติดตัวท่านไปตลอดชีวิตเลย ท่านจะเอามาใช้ตอนไหนก็ได้นะครับถ้าเป็นนักวิชาการก็สมัครคัดเลือกเป็นข้าราชการดีเด่นประเภทนักวิชาการได้นะครับ ตรงนี้ก็ถ้ามีถ้ามีโอกาสอยากจะให้ลองเข้าประกวดดู เพราะว่าการมีห้าคะแนนสามคะแนนตรงนี้ต่างกันเยอะ แล้วก็ทำให้เราเราตัดคู่แข่งตรงนี้ไปได้นะครับ ระหว่างคนที่มีคะแนนสะสมตรงนี้กับคนที่ไม่มีนะครับ นี่คือร้อยคะแนนแรกนะครับ ที่อย่างที่บอกไปว่าในส่วนที่หนึ่งร้อยคะแนน ส่วนตัวผมได้บอกให้เลยผมได้เจ็ดสิบนะครับ ก็ถือว่ากลางๆเนาะ เพราะว่ามันเป็นคะแนนที่เป็นวิทยาศาสตร์ มันจะมาเพิ่มลดในแต่ละด้านเนี่ยไม่ไม่ได้มากนะครับ ก็จะมีที่ที่ผมบอกไปว่าเรื่องของหนึ่งร้อยคะแนนเนี่ยมันเป็นเรื่องของผลการปฏิบัติราชการสี่รอบล่าสุดเนี่ยสักสี่สิบคะแนนเลยเกือบครึ่ง ฉะนั้นตรงนี้เป็นส่วนที่สำคัญที่เราจะต้องพยายามตั้งใจทำงานให้ดีนะครับ เพื่อให้ได้รับการประเมินจากหัวหน้าเราในระดับที่สูงนะครับ ต่อไปในเรื่องของการสอบหนึ่งร้อยคะแนน หกสิบคะแนนแรกเป็นการสอบข้อเขียนสี่ข้อสามชั่วโมงผมซึ่งผมก็มองว่ากรมน่าจะใช้แบบเดิมนะ ไม่น่าจะเปลี่ยนไปเป็นบรนัยอย่างเงี้ยนะครับ ตรงนี้เนี่ยถามว่าใช้เวลาเตรียมตัวนานไหมก็ คือถ้าเอามาสโคปจริงๆ อ่านจริงๆจังเนี่ยประมาณแค่หนึ่งเดือนนะครับ ส่วนตัวผมนะครับ แต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยผมจะเป็นคนที่เก็บสะสมความรู้ต้นทุนความรู้เช่นเคล็ดลับเลยครับ เราต้องอ่านคู่มือของกรมที่กรมแจกมาให้นะครับ อย่าเอาไปไว้ศูนย์เปล่าหรือกองไว้ที่สำนักงาน เอามาอ่านครับ จะอ่านรู้เรื่องอ่านไม่รู้เรื่องอ่านให้หมดทุกเรื่องนะครับสองคือพวกอินโฟกราฟิกสไลด์ของกรมนะครับที่มาจากทุกกรมกองทุกสำนักหรือของจังหวัดอื่นๆที่เขาถอดองค์ความรู้นะครับ ตรงนี้เราอ่านเก็บสะสมไว้นะครับสามก็คือการประชุมกรมอ่าถ้าเป็นพนักงานเนี่ยอาจจะมองว่ามันเรื่องไกลตัวเนาะการประชุมกรมอะแต่ถ้าเราได้เข้าฟังบ่อยๆหรือฟังทุกครั้งเราจะรู้ว่าท่านผู้บริหารของเราเนี่ยพูดอะไรนะครับแล้วก็เน้นย้ำเรื่องอะไร ตรงนั้นเนี่ยมันมีโอกาสไปเป็นข้อสอบหรือเอาข้อความหรือเอาคำพูดของท่านผู้บริหารเนี่ยไปใส่ในข้อสอบได้ ก็จะทำให้เราอาจจะได้คะแนนตรงนี้เพิ่มขึ้น ในส่วนของปีที่ผ่านมาเนี่ยเรื่องที่สอบนะครับ ข้อที่สอบเนี่ยออกจากการประชุมกรมครั้งล่าสุดด้วยซ้ำนะตรงนี้ก็ถือว่าอยากให้ฟังนะส่วนตัวผมก็ฟังตลอดตอนเป็นพนักงานก็ฟังฟังย้อนหลังจากทีวีพชก็ได้นะครับ สุดท้ายคือเรื่องของหนังสือสั่งการ เรา ไม่ควรอ่านเฉพาะหนังสือสั่งการที่เฉพาะงานที่เรารับ ก็ควรจะอ่านหนังสือทุกเรื่อง เพื่อจะให้ทราบ ขั้นตอนความเป็นมาเป็นไปของงานแต่ละเรื่อง นะก็จะทำให้เราเนี่ยมีความรู้ครอบคลุมแล้วค่อยไป สโคปเอาตอนใกล้สอบว่าควรจะเน้นเรื่องอะไร ครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็เป็นการสอบสัมภาษณ์ตรงนี้ สี่สิบ คะแนน สอบสัมภาษณ์ก็จะเป็น ในส่วนของมีข้อคำถามให้แล้วเราก็พูดตอบในเรื่องนั้นๆ ส่วนใหญ่ก็จะดูเรื่องของ passion ดูเรื่องของการ ควบคุมเวลาในการตอบคำถามที่เขาถามมาได้ไหม คุยไปนอกเรื่องไหม คุยฟุ้ง คุยเพ้อเจ้อหรือเปล่า นะตรงนี้ก็จะดูบุคลิกภาพความมั่นใจ นะตรงนี้ก็อีก สี่สิบ คะแนน รวมแล้ว หนึ่งร้อย คะแนน ก็บอกให้ว่าผมสอบข้อเขียนได้ สี่สิบห้า เองนะฮะ ถือว่าไม่ได้เยอะมากกลางๆนะสำหรับส่วนตัวเนี่ย สี่สิบห้า คะแนนเต็ม หกสิบ แสดงว่าทำได้ข้อละ สิบเอ็ด เฉลี่ยนะ สิบเอ็ด คะแนน สาม ข้อ สิบสอง คะแนนอีก หนึ่ง ข้อ ก็ถือว่าทำได้ทุกข้อแต่ไม่ได้สูง ถ้าสูงเนี่ยผมมองว่าต้องต้อง สิบสาม คะแนนต่อข้อเลยรวมกันเป็น ห้าสิบสอง อย่างเงี้ยถือว่าสูง แต่ผมได้ตรงนี้แค่ สี่สิบห้า แสดงว่า ทุกคนเอื้อมถึงนะ ผมมองว่า สี่สิบห้า คะแนนเนี่ยทุกคนสามารถตั้งใจแล้วก็ เอื้อมถึงได้นะครับ แต่สัมภาษณ์เนี่ยผมได้เยอะ ก็น่าจะเป็นเรทที่เกือบจะสูงสุดนะครับ ตรงนี้ก็ไม่บอกคะแนนทั้งหมดแล้วกัน เดี๋ยวมันจะกลายเป็นบอกทุกเรื่องนะครับ รวมๆแล้วเนี่ย ครับก็ได้ แปดสิบอ่านิดๆแล้วกันนะครับ ในส่วนแรกได้ เจ็ดสิบนะฮะ ในส่วนที่สองได้ แปดสิบ นิดๆ ถามว่าสูงไหม ผมว่าก็ สูงแต่ไม่สูงมากนะครับ อันนี้ก็บอกไปครับ ในส่วนสุดท้ายเนี่ยเป็นเรื่องของผลงาน ตรงนี้เนี่ยหลายคนอาจจะมองข้ามนะครับ แต่มันคือ หนึ่งร้อย คะแนนเหมือนกัน ซึ่งส่วนตัวเนี่ยผมทำตรงนี้ได้ เก้าสิบ คะแนนนิดๆอ่า ส่วนที่หนึ่ง เจ็ดสิบ ส่วนที่สอง แปดสิบ ส่วนที่สาม เก้าสิบ กลายเป็นส่วนผลงานเด่นและข้อเสนอ ผมทำได้มากที่สุด โดยโดยน่าจะเป็นเรทที่ที่สูงสุด ของการสอบครั้งนี้ไม่งั้น มันไม่ถีบให้คะแนนผมขึ้นมาได้ขนาดนี้นะครับ สอบประมาณแปดร้อยกว่าคนเนี่ยผมสอบได้ที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ก็ถือว่าอยู่ในครึ่งบนบนบนของตารางแหละนะครับ ก็แสดงว่าในส่วนของผลงานกับข้อเสนอ มีผลมากนะครับ ในส่วนของข้อเสนอเนี่ยแนะนำก็คือ ในส่วนของผลงานเด่นก่อน ผลงานเด่นเนี่ยมันต้องเป็นผลงานที่มันเด่นจริงๆ ที่ เป็นหนึ่งนะครับในด้านนั้นๆ ในเขตตรวจนั้นๆนะครับ ในประเทศระดับประเทศเลยก็ว่าได้นี่คือผลงานที่เด่นนะครับ ส่วนข้อเสนอ ให้เขียนไปแนวที่ว่า เขียนแล้วกรมสามารถ เอา แนวคิดของเราไปใช้ได้และมันต้องตอบสนองพันธกิจของกรมสี่ข้อนั้นนะครับท่านจะเขียนเรื่องอะไรก็ได้แต่ว่าอย่าเขียนในสิ่งที่กรมทราบแล้วอย่าไปเขียนตามตำรากรม เขียนเป็นแนวทางของเรานะครับอ้างอิงทฤษฎีบ้างยกตัวอย่างให้เห็นผล ข้อเสนอต้องทำได้จริง นะก็ประมาณนี้นะครับ รวมออกมาผมก็ได้ประมาณ ส่วนแรกได้เจ็ดสิบส่วนที่สองได้แปดสิบส่วนที่สามได้เก้าสิบรวมๆแล้วเนี่ยสามร้อยคะแนนเนี่ย ผมได้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันอ่า ฉะนั้นท่านรู้แล้วว่าถ้าท่านอยากติด หนึ่งในหนึ่งร้อยสิบเจ็ด นะหรือหนึ่งในร้อยเนี่ยมันต้องประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป เวทเอาสาม สามหมวดเนี่ยท่านให้ความสำคัญยังไง ผมตกผลึกว่ากรมก็ไม่ได้ต้องการคนที่เก่งอย่างเดียวเช่น ไม่ได้การไม่ได้ต้องการคนที่สอบข้อเขียนได้หกสิบเต็มนะครับกรมดูเหมือนเดอะสตาร์ก็คือดูองค์รวมทั้งสามหมวดนะคุณต้องมีความเก่งด้วยสอบข้อเขียนสอบได้ดีด้วยมีบุคลิกภาพที่ดีที่เหมาะสมด้วยมีประวัติการทำงานที่ค่อนข้างดีด้วยและก็มีข้อเสนอมีผลงานเด่นที่มันเป็นรูปธรรม ที่ดีด้วยแบบนี้ครับ ฉะนั้นท่านได้รู้แล้วว่าวันนี้ผมมาบอกว่าเออท่านต้องเวทสามหมวดนี้ให้ดีบางอย่าง มันต้องทำสะสม นะครับบางอย่างไปเร่งเอาตอนใกล้สอบได้ นะครับในส่วนของการติว ผมก็ ใช้วิธีการการติวนะครับติวผ่าน YouTube นะครับก็จะมีกลุ่มหลักๆอยู่สามกลุ่มก็คือกลุ่ม Face Club ต้องขอขอบคุณนะครับทาง พี่แหม่มดรแหม่มแล้วก็อาจารย์ยอดชายแล้วก็พี่พึ่งแล้วก็ ทุกๆคนในนั้นเนี่ยนะครับตั้งกลุ่มนี้ขึ้นมานะแล้วก็คอยติวอันนี้จะเป็นกลุ่มรุ่นใหม่หน่อยนะครับกลุ่มที่สองจะเป็นกลุ่มอาจารย์ปริชาติ กับทีมงานนะครับพี่ๆท่านผอ.หลายๆคนก็เป็นทีมงานนะครับนี่จะเป็นกลุ่มรุ่นกลางๆนะครับ อีกกลุ่มนึงคือกลุ่มของ ท่าน อดีตผู้ตรวจดรไพศาลสุปัญญา อันนี้เนี่ยจะเป็นกลุ่มที่ค่อนข้างเก่านิดนึงนะครับฉะนั้นผมจะดูสาม สามกลุ่มนี้จะเป็นสาม generation เลยทั้งเก่าทั้งกลางทั้งใหม่ ดูแล้วจดเป็นของตัวเองนะครับแล้วก็ ทุกๆคลิปเนี่ยมันลงอัพลง YouTube หมดแล้วแหละทุกคนไปดูล่วงหน้าได้เลยนะครับแล้วก็ จดบันทึกไว้แล้วก็หัดฝึกทำข้อสอบนะแต่ส่วนตัวไม่ค่อยได้ ไม่ได้ค่อยเขียนสอบเขียนตอบมากเท่าไหร่ เพราะว่า อ่าต้นทุนเนี่ยเป็นคนที่เรียนนิติศาสตร์กับรัฐศาสตร์มาจะค่อนข้าง ถนัดกับข้อสอบเขียนอยู่แล้วนะ พี่ๆที่น้องๆที่จบสาขาอื่นเนี่ยที่ไม่ค่อย ถนัดเรื่องการเขียนเนี่ยอาจจะต้องมาฝึกการเขียนข้อสอบ นิดนึงนะครับก่อนที่จะเปิดสอบนะครับฉะนั้นก็ที่กล่าวมาทั้งหมดเนี่ย ก็จะเป็นแนวทางนะครับแล้วก็ตามหัวข้อคลิปก็คือว่า เข้าสู่การเป็นชำนาญการพิเศษภายในอายุ สามสิบห้า เนี่ยทำได้ไหมคำตอบก็คือว่าทำได้นะครับ เพราะว่าผมเข้ารับราชการเร็วด้วย นะในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ผมได้บรรจุเป็นพัฒนากรนะครับ ก็ใช้เวลา สิบ ปีเดินทางมาถึงตรงนี้เนี่ยซึ่งถือว่า ค่อนข้างเร็วนะในปัจจุบัน เมื่อก่อนตอนที่ปี ห้าเจ็ด ที่ผมเข้ามาเนี่ยถ้าเป็นพนักงานอำเภอระดับ เค สาม อ่ะ ต้องอายุ สี่สิบ อัพ สี่สิบ ปลายๆหรือ ห้าสิบ ต้นๆเลยเพราะว่าตำแหน่งมันเปิดน้อยนะเมื่อก่อน ตอนนี้เนี่ยตำแหน่งมันเปิดกว้างแล้วทุกคนมีสิทธิ์เข้าถึงนะครับ เพราะว่าผมใช้เวลาเดินทางก็คือว่า อายุ ยี่สิบห้า ใช่ไหมเป็นระดับปฏิบัติการแค่ สี่ ปี เพราะผมเรียนปโทไปด้วย นะครับ เรียนปโทต้องเรียนปโทเรียนถ้าน้องๆคนไหนเนี่ย จะเรียนก็ขอให้เรียนเลยนะครับ มีความพร้อมแล้วเรียนเลย มันจะล่นระยะเวลาจาก หก ปีเหลือ สี่ ปีอย่างที่บอกไป นะครับ ก็ใช้เวลา สี่ ปีจากปฏิบัติการสู่ชำนาญการ หลังจากนั้นนะครับก็ครองชำนาญการไปอีก สี่ ปีรวมเป็น แปด ปี นะครับ ผมก็มีสิทธิ์สอบในปีที่ เก้า กรมเปิดพอดีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปรากฏว่ายังสอบไม่ได้ แล้วก็กรมเปิดครั้งที่สอง ก็คือเป็นปีที่ สิบ ของผมนะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมานี้ก็สอบได้ ฉะนั้นทุกอย่างที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ยทุกคนสามารถเตรียมตัวล่วงหน้าก่อนได้เลย อย่างที่บอกไปครับ เราก็กรมเราก็มีการเกษียณ อายุราชการมีการ จากท่านพนักงานอำเภอก็ขยับไปเป็นผอผอขยับไปเป็นพนักงานจังหวัดตลอด ฉะนั้นในส่วนของ เค สาม เนี่ยจะมีพื้นที่พอสมควรในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า คนที่เขามีคะแนน นำเราเช่นเขาจบหลักสูตรนบพ อะไรต่างๆเนี่ยที่ได้คะแนนพิเศษเคยเป็นครองตำแหน่งผู้ช่วยมานะครับ ที่มีคะแนนนำอย่างที่ผมไปสอบเนี่ยมีพี่ๆเหล่านี้คะแนนนำผมไป ห้า คะแนน สิบ คะแนนเนี่ยตรงนี้เขาน่าจะได้รับการบรรจุหมดแล้ว ฉะนั้นครั้งหน้าเนี่ยจะวัดกันตัวต่อตัวเลยหมัดต่อหมัดเลยครับ ทุกคนมีโอกาส ที่จะเป็น เค สาม ได้ ในปี หกแปด หกเก้า เพราะว่าคนที่มีคะแนนนำเราเนี่ยมันเขาได้ได้เกือบหมดแล้วนะครับ ถ้าอยากรู้จักกันมากกว่านี้นะครับ ก็สามารถแอด Facebook มาเป็นเพื่อนกันได้ดูติดตามผลงานต่างๆได้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับคนที่อยากจะได้รับราชการในตำแหน่งของระดับชำนาญการพิเศษของกรมการ พัฒนาชุมชนของเราครับ โอกาสมีสำหรับทุกท่านเสมอ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ ขอขอบคุณครับ แล้วเจอกันในโอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ